ฮัลโหลสวัสดีครับอามา
อติเล็ก วันนี้อ้วพาหมอแม่ไปตรวจเมียลือมานะอะหมอแม่อีบอกว่าอีจับสัญญาณชีวิตเด็กในท้องไม่เจอ ตกลงเมียลือมันท้องหรือไม่ได้ท้องกันแน่วะฮะ หรือถ้ามันไม่ได้ท้องแล้วมันมาโกหกว่าท้องนี่เมียลือเป็นคนตอแหลโกหกหลอกลวงนะหรือต้องหย่ากับมันนะอ้วไม่ยอมรับลูกสะใภ้ขี้โกหกแบบนี้หรอกนะไม่เอานะคนแบบนี้เขาไม่ให้คบมันคบไม่ได้อ้วไม่เอาด้วยนะ
อามาครับ นภาเขาไม่ใช่คนแบบนั้นหรอกครับอามา เท่านี้ก่อนนะครับอามา ผมติดธุระครับ ตัวเองอธิบายมาสิ แล้วเมื่อกี้อ่ะเขาก็เจอผ้าอนามัยที่ใช้แล้วอ่ะ อยู่ในถังขยะในห้องน้ำเราด้วย ไหนตัวเองบอกว่าไม่มีใครมาในบ้านเราเลยไง นอกจากอามา ตัวเองท้องจริงๆใช่ไหม
สุดท้ายที่เจอคือความเจ็บช้ำเท่าไร